ทางนู้น
เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะครับผม
เพื่อที่ ในการหาปลาที่ดี
part ที่ 6 แล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับวันสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับหรือว่านอนอยู่บ้านเหมือนผมนะครับผมเองก็แหมก็จะได้มาทำคลิปนี้นานเหมือนกันนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับหวังว่าทุกคนคงสบายดีวันนี้นะครับเรามีภารกิจก็คือการไปถล่มบ้านนั่นเองครับ ก็คือเราจะขนอาวุธทุกอย่างที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดปืนนะครับเพื่อไปถล่มบ้านนั่นเอง
โอเคคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อตั้งท่า
ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับฟังแล้วไม่ชอบใจยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ
ซ้ายค้าง ให้โดด แล้วขวากระโดด เมื่อกี้น่าจะโดนตัวใหญ่แบบตัวใหญ่เกินพอดีอะก็เลยขาดเลย
สงสัย ปลาฉลามเมื่อกี้ฉลามกิน
เอ๊ะไปฟาร์มเลย
ไป
เฉย
เอาอีกแล้วเฮียเอ้ยคุยไอ้สัตว์ นิ้งเลยเฮียสมควรไหมเนี่ย
สวิง
ไอ้ใครทำกูวะ
พอนะพอนะลูกสุดท้ายพอนะโอ้โหเฮียมิงโคตรนาน
ต้องขอ
กูหลบไม่ทันด้วยเฮียเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
โอเคครับเดี๋ยวจัดของแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ย ใครมันขี้วะเนี่ย
น่ายิงรอบเข้าตูด
เฮีย
เนี่ยนั่งเลยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองรับรองว่าชัดแจ๋ว
เฮ้ยโอเค ไปหา
โอเค
<coughs> โอเคมาเดี๋ยวตั้งหลักได้โอเค อันนี้เราเตรียมอาวุธแล้วนะครับเรียบร้อยเตรียมพร้อม
เช็คบ้านปิดประตูบ้านให้พร้อมนะเรียบร้อย
เอาจริงแล้ว
แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไฟไม่ต้องดับอะไรมั้ง
เออมันเรียงดีเรียงกันตรงแอะหันหลังมา
ไอ้ปืนไอ้โน้ตโคตรยาวเลยวะ
เจมา เจมา
เย็ดเคไอ้โน้ตเข้าหมด <laughs> เข้าหมดเข้มโอเควันนี้สมาชิกเรามีไอ้โน้ตแล้วก็มีไอซ์
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะ
ตามด้วยบีมนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะมีจ่าพีตามเข้ามาด้วยตอนนี้เรามาฟังไอ้โน้ตมันวางแผนกันก่อน
มุ่งหน้าไป สำรวจตรงบริเวณเมือง แถวแหลม A4 กันซึ่งคาดว่า มีบ้านอยู่ตรงบริเวณนั้น หวังว่าพวกเราจะปฏิบัติการ ในครั้งนี้ คงจะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี
ครับผมใครมันทำอะไรวะ ไอ้ไอ้
ไอ้
อิดเค
โอเคเพราะฉะนั้นก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็พวกเราขึ้นรถหมดเลยไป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 
เอาไปแล้ว ไป
เอ้ยนั่งในรถนะนั่งในรถมันจะยิงได้
ไป go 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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นั่งในรถมันจะยิงได้
นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
แป๊บ
ริวนั่งรถ
โอเค
มานั่งข้างกูนี่
เปิดประตู
ไปเลยลูกพี่
เออเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเอง
เออเดี๋ยวนี่ไปเดี๋ยวนี่ไป
อย่าชนนะ ชนได้ fame point เพิ่มนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาของในของซ่อมรถมายังอ่ะ
หมดแล้วครบหมดแล้วพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
น้ำมันพร้อมลุยจุลุยกันสักนานแล้ว ริวมึงคิดว่าระยะมันเท่าไหร่วะ
ว่าน่าจะมี500-600ได้ป่ะเพื่อน
ว่า600ไม่น่าจะถึงอะแต่สัก500ได้อยู่
เออลองวัดดูดิ
จากระยะแล้ว โอ้โหไกลมากนะเห็นปะแต่หอมันก็ไกลมากนะ
ไกลดิมึงจะยิงถึงไหมเนี่ย เฮ้ยแต่บาเลตน่าจะถึงอยู่มั้ง
เซตไปที่ set zero ที่500แล้วกัน น่าจะเสียสัก 550
ตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังดูสถานการณ์ก่อนนะครับก่อนที่จะบุกเข้าไป
ไม่ก็อาจจะ580
ตอนนี้ส่งบีมเข้าไปแล้วบีมน่าจะวิ่งใกล้ถึงแล้วแหละ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยเพื่อน
ถึงไหนละพวกมึงอะ ฝั่งนู้นถึงไหนละ
กูอยู่ใกล้ชิดรั้วมันมากเลยนะ
โอเคติดรั้วเลยนะเดี๋ยวไปส่องดู
ไม่ได้ชิดมากนะแบบห่าง
ตรงติดทะเลปะ
เกือบติดแต่ไม่ได้ติดมาก
ไหนวะ เกือบติดทะเล
อยู่กลางๆระยะ
กลางๆระยะ
บนประภาคารเคลียร์
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทัศนวิสัยกูลบมากกูไม่เห็นในบีมเลย
อ๋อเนี่ยจะได้แล้วโอเค
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
บอกไงดีวะเนี่ย มึงตรงกำแพงบ้านอะข้างๆ
กำแพงบ้าน
เห็นไหม
กูบอกมันยังไงดีวะเนี่ยก้อนหินนะเพื่อน เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอ
เราไม่เห็น
โอเค
เคโอเคซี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 โอเคบีมอยู่นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่ง
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม ระเบิด ถ้าที่ดูที่ไม่มีนะ
ระเบิดไม่มี
รอบๆนะรอบๆนะยังไม่ได้เคลียร์ตรงหน้าบ้านนั่นเลย
โอเคโอเค ถ้ารอบบ้านได้รอบเลยบีมถ้ารอบบ้านถ้ารอบผ่านมาได้รอบเลย
กูกำลังรอบเดินรอบอยู่
โอเค
แต่ด้านหน้าบ้านนี่ ไม่ได้
มันไม่มีทาง
มีรั้วอยู่ฝั่งซ้ายรั้วไม้ล้วนๆรั้วชั้นเดียวเจาะได้เจาะได้เราเจาะได้
เอาศูนย์มาด้วยอะ พอจอได้ใช่ไหม
จะเจาะได้ไหม เจาะได้นะ
เอาศูนย์มาพอปะล่ะถ้าไม้ปกติมันใช้80 นัดอะ
ในรถน่าจะมีประมาณ100กว่านัดมั้ง
ไอ้เหี้ยแล้วกูเอา Barrett แล้วกูเอา
เป็นสลัก
Barrett มาด้วย
เอา
แต่ไหนเอาลองยิงนี้
ลูกซองพร้อมกับไอ้ชุดซ่อมมาละ
รู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราจะเจอกำแพงนะครับที่เป็นจุดอ่อนอยู่นะสามารถระเบิดเข้าไปได้ตอนนี้ก็รอ regroup อยู่ครับ รอเพื่อนมาก่อน
โอ้กูเหนื่อยแป๊บนึง
ไม่ต่างกัน
มึงอยู่ช่วงหน้าบ้านไว้อะตรงถนนหน้าบ้าน
ตรงไหน
พยายามดูอะ
อยู่แค่นั้นเหรอบ้าน
แล้วกูเสียระเบิดได้เลยตอนเนี้ย
ไม่มีหน้าบ้าน
ไม่ ตรงนั้นไม่มีตรงหน้าบ้านไม่มี
ประมาณ วิ่งมา
จะโยนระเบิดแล้วนะจะโยนระเบิดแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวนึง
ดูอยู่ข้างหลังไม่มีใคร
จะเริ่มเจาะแล้วนะ โยน
เอาเร็วเลยจอดเลย
ดังมากเลยได้ยินปะฝั่งนู้นอะ
ดีดังมาก
ได้ยินชัดแจ๋วเลยเพื่อน
กูวิ่งตามชายหาดได้เหรอวะ
โยน
วิ่งมาเลยวิ่งตามเรียบของหินมา
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่มาถล่มบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ ต้องลองดูก่อน
เอาแล้วนะ
เอาเร็วเร็วเลย
ต้องไว้ใจกับทีมนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันทั้งทีมนะที่มาถล่มบ้านเนี่ย ตอนนี้น่าจะใช้ลูกซองนะครับในการยิงถล่มกำแพงอยู่
เออ
โอเครู้สึกว่ากำแพงจะ ม่องเท่งมาแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งกระโดดกระโดดหน่อย
เคลียร์ เคลียร์
เดี๋ยวเหยียบระเบิดเข้านี่หน้ายู่เลยเนี่ย
อย่าเพิ่งเข้ามานะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะยืนดูข้างนอก
ให้กูโดนระเบิดคนเดียวพอ
เฮ้ยไอ้โน้ต
ไอ้สัส ขี้กูแตกเลยเฮีย
ไอ้โน้ตตัวแตก โอ้เพื่อน
ไอ้แค่โน้ต
เกินไม่เลยเกินไม่เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวจะไปกู้ศพมึงให้
ไม่ต้องห่วงคนที่ตายมีคนเป็นคนเฟรมพอยต์เยอะ
ไม่ต้องห่วงนะ ไปยังไงวะเนี่ย
ทั้งคู่
จะระเบิดไปแถวนี้อุ้ย
สวย เกินไปเลย
โอ้ยไม่ไหววะกลับมาเตรียมของก่อน
ต้องไหนนะ
รู้สึกว่าเราจะต้องเอาระเบิดแล้วก็ลูกซองไปใช่ไหม
รองเท้าบีไอบีมตู้ไหนมึงตู้ไหน
แล้วก็ pick lock เยอะๆเลยครับ pick lock นี่เราต้องเอาไปเยอะ
ไง
สู้สองมั้ง
โอ้ยสัตว์บานเลยเฮียสามลูก
ๆที่ซ่อมปืนอันหนึ่ง
เฮีย
ใส่กระเป๋ามาเลยแล้วกันเนาะ
นี่มีกระสุนลูกซองมาเพียบ เอาไว้ถล่มประตูไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า
อ้าวหมดแล้ว
ฮะ
แกะนี่ดิ
โอเคพร้อมไป
เป็น
ไม่เอานี้มาแกะ
อะไรหมด
แป๊บนึงเป็นเบ้มึงอยู่
โอ้เราเลทบ้านมันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะ
มึงล็อกเลยอยู่ครับเอง
ตอนนี้พวกเราตื่นกันไปเช้ามาอีกวันหนึ่งเลทบ้านอีกรอบนะครับ
เดี๋ยวแกะอันนี้ช่วย
เข้ามาเลทได้ครับ
safety pin
มันไม่อยู่กัน
ไหนว่าโอ้โหเพียบ ไขควง pick lock
วันนี้ก็อยู่กับ
โอเค
สควอตเดิมผมนะก็ริวเหมือนเดิม ริวแล้วก็
สวัสดีครับ
จ่าพีท
ระเบิดไปอีก 2ลูกแล้วก็อันนี้พอไม้โอเค
มีไอ หนึ่งเหี้ยเหนื่อย
safety pin นี่เอาเยอะๆจัดไปเดี๋ยวแกะให้นะ โอ้
อุ้ย
งัดมาตั้งแต่หัวค่ำตอนนี้ทุ่มนึงแล้วมั้งเนี่ย
เพื่อนลุยต่อเลย
ร้อนปรับสายตา
<laughs> ตอนนี้นี่คนนึงงัดบ้านคนนึงครับ pick lock คนนึงแกะออกจากกล่อง
ไลน์ออฟไซด์เราแม่งยังไม่ปรับสายตาเลย
โอเคหมดแล้ว safety pin หมดหน้าที่เรา
ร้อนปรับสายตาอยู่เนี่ย ถ้ามันเปิด night หมายความว่ามันจะมีแสงออกมาใช่ปะ
โอ้เยอะมากเลยว่ะเดี๋ยวครับช่วยแล้วกัน
แสงไอไอ
เออเออได้ได้ได้
ยิงเลยไหมประตูเนี่ยไม้เนี่ย
ไม่รอคนพลิกล็อกเราไม่ไหวก่อน
โหนี่ถ้าเข้าได้นะของมันลืมเลยนะบ้านหลังเนี้ย
ยังมีระเบิดอีกนะ
ไอ้เชี่ยมืดเกิน
ว่าระเบิดมาวางตรงหน้าต่างดีกว่ามั้งกูว่าวางตรงหน้าต่างดีกว่ามั้ง
ถ้าพลิก ถ้าพลิกล็อกไม่ไหวคือเดี๋ยวก็เล่นแผนสองไง
เออ แผ่นสองระเบิดถ้าระเบิดไม่ไหวลูกซองย้ำต่อ
นั่นคือแผนสามเรา
ได้สัตว์อย่าเพิ่งนะ รอก่อนแป๊บนึง
กูยังมองไม่เห็นมันว่า
ขณะนี้ pick lock เราได้หมดไปแล้วครับ
มากูยิงเองปืนมากูยิงเอง
น่าจะใช้ระเบิดในการถล่มประตูต่อ
กูเองมันนี่กูยิง
กินน้ำรอแล้วกัน
เอาปืนมา
รู้สึกว่าไอ้พอมามันจะแรงมากนะไอ้เนี่ยจะเละไปแล้ว
เออว่ะคุยไม่เห็นว่ะ ไปไล่ละ
แตกไหมแตกไหม
เป็นไงบ้างเพื่อน
เช็ค
ไม่แตก
ไม่แตก ไม่มีไม่แต่รอยขีดข่วนเลย
เบียร์ปืนไปดิเบียร์เอาไปดิเอาเอเคไป กูไม่ไหวละไอสัตว์
ทำไรวะ ถล่มหน้าต่างกับเพื่อน ฮิตเค
มันไม่พังสักทีวะ
โอ้โหเอางี้เลย เอาวะ เออยิงอัดเข้าไป
เพราะว่าคุ้มกันได้หน่อย
อ่า
โอ้ไม่
กูว่าเราเปลี่ยนมายิงประตูใหญ่ดีกว่ามั้ง
มีรอยบุบสลายเลยวะ
อ่ะมาประตูใหญ่ประตูใหญ่ ระวังโดนหัวกันนะ
มันจะแตกไหมวะเนี่ย ยิงยากขนาดนี้เลยเหรอ
โหลด
ยิงอัดเข้าไป คิดสภาพนะผู้เล่นใหม่แบบเดินฟาร์มแถวนี้นี่คือโอ้โหวิ่งกันขี้แตกเลยเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ย
ไอ้มาดูข้างบนได้หน่อยดิ ดูหน่อยว่ามันเปิดเปล่าแต่กูตกมากกันนะ
ทั้งระเบิดทั้งลูกซองโอ้โห
ถ่ายอะถ่ายเก็บไว้ดิ
หัวเพื่อนนะไอ้สัตว์ใหญ่หัวเพื่อนนะไอ้ตัวข้างหลังอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน มึงหนังเหนียวไปแล้วกูรู้
ช่วยยิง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 มันต้องพังมันต้องพังว่ามันต้องพัง
เอาวะทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย
ฟัง
หมดบ้านแล้วเนี่ย
รอบนี้หมดของจริงนะไม่มีก๊อกสองอะ
หมดแล้วหมดเลย
ยิงเสร็จปุ๊บมีระเบิดอยู่ด้านหน้านั้นแตกหมดวงอะ
กูบอกเลย พังสิวะ
โอ้โหอันนี้นานของจริงเนอะ
ดูทรงแล้วปืนน่าจะพังก่อนว่ะ มันแน่นจังวะ
หมึกหมดละยิงต่อเลย อันนี้เราอัดระเบิดไปหลายลูกแล้วนะ
เดี๋ยวทำมาก่อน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 
ยิงต่อไป อ่ะโอเค
ทำมาก่อนมึงทำไมหมดเลย
โยนระเบิดเหรอ ไม่ระเบิดลูกเกี้ยงอ่ะมันจะ damage มันไม่ระยะไกลขนาดนั้น
อย่าเด้งนะเว้ย
เฮ้ยเด้งมาไว้สัตว์
<laughs> ชิดถอยก่อน โอ้ ไม่มีรอยขีดข่วน
มีลูกไหม
มีสี่ลูก
เฮ้ย
เฮ้ยจะหันไหน
หมดยัง
โอ้โห ยังไม่พังอีก
แต่เหมือนมันมีรอยขึ้นเยอะแล้วนะ
เออเริ่มพังแล้วนะเหมือนเริ่มพังแล้ว เลยหนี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 
อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้
เฮ้ยมีกี่ลูกวะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วสี่ลูกหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมีนี่อยู่มี small person มาอยู่ นี่วาง small person กัน
อย่าเพิ่งยิงนะ
โอเค จัดไปเลยเพื่อน
อันนี้แรงกว่าชาวบ้านเออ
เฮ้ย ระเบิด
ไอ้อย่าหมดวงนะกูบอกเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
อันนี้หมดวง
เล่นกันแล้ว
นี่มา
ของจริง เห็นเนาะเห็นเนาะ
เห็น
กูไปไกลๆก่อนแล้วกันแต่เขาว่าแรง
เดี๋ยวเอาปืนเลยยิง
เนี่ยตรงนี้แหละ
สวย เฮ้ย
มีอีกปะ
เป็นไงบ้าง
แสดงว่าอันนั้นแรงสุดใช่ไหม
ไม่แตกโอ้
พอมาแรงสัตว์แล้ว
เออกูว่าน่าจะแรงสุดละ
นี่
เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันภาพขาวๆมันขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยมันเริ่มพังแล้ว เริ่มพังแล้วใกล้พังแล้วใกล้พังแล้ว
หรือคิดไปเองวะ
บ้านมันต้องเป็นของกู ลองเทสกับวัดกับประตูหน้าบ้านดิ
หมด ทุกสิ่งทุกอย่างหมด เรียกได้ว่าหมดตูดหมดตัว
เอ้ยมันต่างกัน ไม่ต่างอะไรกันมากหรอก
อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ตรงช่องข้างบนน่าจะมีของแล้วเนี่ย
เอ้ยต่างกันอยู่อันนี้ใกล้พังแล้ว
โห เฮ้ย ไอ้โน้ตมันดูนี่
อะไร
คลังแสงว่ะอินเค
เฮ้ยเปิดได้เหรอ
เฮ้ยเปิดได้กล่องนึง โอ้โห
ฮะ
เฮ้ยของมันน่าจะเยอะมากเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ล้นออกมาข้างนอกเลย โอ้นี่ถ้าพังเข้าไปได้นะขนกันมันเลยเนี่ย มารอบที่3กลับไปฟาร์มของมาแล้ว
ไหนมา กูวางพรมไม้
เฮ้ย ไม่ได้ C4 เลยน่าจะฟาร์มยากมากไอ้ C4 เนี่ย
อย่าเพิ่งยิงนะ
พวกเรายังทำไม่ได้นะครับ
นี่
มีกล่องอยู่ ว่าเข้าไปดู
ได้พอมไม้มาแทนอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้จะมีผลหรือเปล่า ต้องลองดูก่อน
มีกล่องไหม
ยิงให้นะเพื่อน เอาขึ้นดิ โอเค
ริวหลบนะริวหลบนะ
เดี๋
หลบเผื่อพลาดจะได้ตายคนเดียว
ยวกูยิงเอง หลบเลยเพื่อนหลบเลย พร้อมยัง
ยิงเลย
โอเค
ไอ้หลบนะ
เอานะ เอ๊ะโอ้เสียงระเบิดเถิดเทิงมาก
แต่
กูจะไปสนามแล้ว ต่อ
ยังไม่พังอีก
เพิ่งยิงนะ
โอเค
มีตัวสีแดง
มันยิงไปดิไอ้โน้ตนี่เละเลยเนี่ย เอายังเพื่อน
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
โอเค วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย พร้อมแล้วบอก
เอาเลย
โอ้สะเก็ดกระเด็นมานี่
มีลูกหนึ่งมีอันหนึ่ง
โหดอะ
จัดไป ระเบิดนี่เยอะมากกับประตูบานนี้ กระสุนนี่หมดไม่รู้กี่ร้อยนัดแล้วอะ
แตกเถอะไอ้เหี้ย กูขนาดนี้แล้ว
กระสุนทั้งบ้านอะ
มึงนะ เดี๋ยวเลย
เยี่ยม โอ้เงียบกริบ
มาเร็วเปิดดูลูกซอง
ย้ำดูลูกซองไป
เรียกลงสนามแล้ว
โอ้ลูกซองหมดไปไม่รู้กี่ร้อยนัดอะ ยังไม่สะเทือนเลย
โอเค
หมดไปแล้วหนึ่งกระบอก ไหนอีพก9 มม.เผื่อจะพังเว้ย <laughs> อ้าวหมดนี่ก็หมดเหมือนกัน โอ้ หมดแล้วเพื่อน กูหมดทุกอย่างแล้วจริงๆตอนนี้ เฮียโดนลบโจมตี
แต่ตัวมีปืนอะไรบ้าง
มี UMP แล้วก็โมซินอะลูกซองกระบอกหนึ่ง
มันอยู่ชั้นบน
ตรงบันไดใช่ไหม
ตรงที่ตาย ตกใจหมด
นั่นดิวิ่งฟาร์มอยู่โผล่พรวดออกมาไงไม่รู้ เหตุเกิดตอนที่เรามาฟาร์มของไปเพิ่มนะครับ
ใช่ ขึ้นบันไดไป อยู่ตรงบันไดเลย
อยู่ไหนวะ บันได มีกี่ตัววะเนี่ย
มันน่าจะรูดของ ย่องไปยิงมันได้
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวย่องไป สวัสดีครับ นั่งเล็งกูอยู่ป่าวะเนี่ย
ตกใจหมด
ไม่เจอ อยู่ไหนวะ ไม่เจอ เฮ้ย ยิงขู่หรือไงวะ
ระวังนะ
ตอนนี้ทีมไม่อยู่แล้วอยู่กันสองคนกับไอ้ เอาอีกแล้วอยู่กับไอ้อีกแล้วบูทีไรนี่อยู่กับไอ้สองคนตลอดเลยวะ
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ไอ้โน้ตไปแล้วครับ เดี๋ยวแยกของไว้ก่อน UMP แล้วก็กระเป๋า
มาหาแล้ว
มาเลยเพื่อนมาเลย
คน
กระสุนนี่เก็บไว้ลูกซองทิ้ง
คนยังอยู่
โอเคตัวเบาขึ้นเยอะ รู้สึกว่าเราจะมีประสบการณ์กับลูกซองไม่ค่อยดีงั้นทิ้งไว้นี่แหละ กระสุนพร้อมนะ โอเคไอมาแล้ว UMP ในกระต๊อบเลยนะเพื่อนเรียกว่ากระต๊อบบอกว่า
มาแล้ว
ข้างในเนี่ย ข้างในเข้าไปเอาเลย ตื่นเต้นว่ะ
โอเคใจมาก
แบบได้เสมอเพื่อน
ทำแม็กไว้นี่
เอ้า แมวลูกซองไปด้วย
ไม่เป็นไรแม็กเดียวก็พอ
แม็กเดียวก็พอด้วยเอาวะ ไอเปิดแล้วกูตาม เราเป็น sniper ครับเราต้องอยู่ระยะไกล sniper ในที่แบบนี้เนี่ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไม่โดน เฮ้ย ปืนยิงไม่ออก
โอ้มันจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วเหรอเพื่อน
ไงเพื่อน
มันยังวิ่งฉิวอยู่เลย เดี๋ยวเราต้องใจเย็นก่อนไม่รู้มีกี่ตัว
ตามมันไปเลยก็ได้ มันจะตายแล้ว
ให้ตามไปเลยเหรอ
ใช่
อย่างนี้เฮ้ยโอ้โหไม่ work เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนูโหล เฮ้ยแค่มาฟาร์ม ต้องเจรจาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
จัดการ
เราแค่จะมาฟาร์มอะครับ นี่ต้องพูดเพราะไปก่อนแล้ววะให้มันเขว กระสุนมีกี่นัดวะเนี่ย15โอเคได้อยู่ ไปแล้วนะ <laughs> กระเป๋ามีแล้วโอเคไปก่อน เจรจาไปก่อนเพน กลับไปตั้งหลักก่อน
มันหนีแล้วเหรอ
มันเข้าไปข้างในแล้วมันน่าจะดักเราอยู่อะเดี๋ยวต้องวิ่งมาดักมันตรงนี้เผื่อมันจะวิ่งออกมาดู เฮ้ยต้องใจเย็นๆสิวะ เดี๋ยวมันก็ออกมา มาดินี่ไง โหยิงเผื่อไว้เป็นกิโล ไม่โดน สวยแล้ว มีตัวเดียวเหรอวะ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ตึงเครียดมากเลยเพื่อน มันน่าจะมีตัวเดียวอะ เฮ้ย อุ้ยโหเพียบ3ตัว
มันมีกี่ตัว
โอ้โห เรียบร้อย ไปวันแล้ว
โอ้สามตัว
3ตัวเพื่อน
โอ้โห เป็นไงเพื่อน
เละเลย ดีที่ไม่วิ่งเข้าไป
ได้รอด
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะวิธีที่ใช้ ก็ดูไว้นะครับอย่าไปทำตามนะครับไม่งั้นนี่เละเลยนะครับ เรียกได้ว่าบ้านเราเนี่ยสูญเสียทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครั้งเพื่อตั้งค่า
ต้องไปฟาร์มกันใหม่ตั้งหลักกันใหม่อีกยาวโอเคก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับดูแลสุขภาพแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ